นี่ค่ะที่พักของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นที่พักยามเย็นนะคะ เย็นมากเลยค่ะ เราอยู่ริมลำธารเลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าตรงเนี้ยค่ะ หมอกจะลงหนามากนะคะ เมื่อเช้านี้ใช่ไหมคะ มีชาวบ้านนะคะ มาช่วยทำยังไงคะทำแผงปลาหรือเปล่า เพราะว่าปลาจะมาวางไข่นะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นต้นน้ำของแม่น้ำว้านะคะ อาจจะจำผิดหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเย็นมากเลยค่ะ เขาบอกว่าช่วงประมาณ6โมงเย็นนะคะ 18 นาฬิกาจะเย็นมากนะคะ ที่พักตรงนี้ของเราจะเป็นสวาแคมปิ้งอะค่ะ เพราะว่าเป็นที่พักใหม่จริงๆเลยเรา <coughs> ก็มีไอนิดนึงอะค่ะ เดี๋ยวเพราะว่าอากาศเย็นเราจะแบบคันคอเจ็บคอนะคะ ก็คือที่พักตรงนี้จะใหม่จริงๆมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแบบเพิ่งเปิดใหม่ยังไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเปิดจองนะคะ แต่ว่ามีน้องอะค่ะรู้จักกับเจ้าของที่พักนะคะเขาก็เลยให้เรามาประเดิมที่พักที่แรกเลยนะคะ ก็คือตรงนี้จะอยู่ใกล้จากเราไปเที่ยวบ่อเกลือใช่ไหมคะเราไปอยู่ที่ในเมืองนะคะ เรามาถึงประมาณ6โมงเช้าแล้วเราก็เดินชมวัดในเมืองนะคะ3วัดนะคะ แล้วเราเดินมาในนี้ค่ะ ไปที่บ่อเกลือเราไปดูเขาทำเกลือกันเนาะเรามาที่สปันขึ้นไปดูน้ำตก แต่ว่าเหนื่อยแล้วเราก็เลยไม่ได้แวะอุทยาน เราจำชื่ออุทยานไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าอยู่แถวๆนี้แหละ ก็เลยพามาที่พักเลย เราก็ได้เห็นบรรยากาศที่พักคือกำลังสร้างใหม่ๆจริงๆเลยค่ะ ก็เลยจะพามาดูนะคะ มี <coughs> ไอนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยเพราะว่ามีแม่น้ำเสียงแม่น้ำตอนนี้บรรยากาศเย็นแล้ว อากาศเริ่มเย็นมากๆแล้วค่ะ เขาบอกว่า 18 นาฬิกาเนาะ ตรงไม้ไผ่ที่พักเราจะเป็นไม้ไผ่หมดเลยบริเวณรอบๆตรงนี้ค่ะ ก็คือมีนักท่องเที่ยวมาแล้วค่ะ เขามาขอพักด้วย แต่เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องห้องน้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาได้เอาบรรยากาศนะคะ เราก็เลยพามาดูห้องพักของเราตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่นั่งแคมปิ้งนะคะ อันนี้ห้อยขาเราไว้ชมหมอกยามเช้ากันนะคะ เราก็เลยมาดูนะคะ ตรงนี้เราแบบกินข้าวกินของนิดนึงแล้วนะคะ ตอนนี้พี่เขา relax นิดนึงนะคะ พี่สุนะคะ เราก็เลยมาดูหอพักของเรานะคะพี่สุ relax ไปก่อนนะคะ ให้พี่เขา relax หอพักตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเลยมาที่ห้องน้ำก่อนเนาะ เราเสียดายมากๆเลยนะคะ ที่เดี๋ยวอีกประมาณสัก2วันนะคะ มืดหน่อยเดี๋ยวพี่เปิดไฟให้นี่ค่ะห้องน้ำตรงนี้ค่ะ เขายังใช้ไม่ได้อะค่ะ เสียดายมากๆเลย เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวอีก2วันนะคะ เขามาตั้งเครื่องสุขภัณฑ์ให้นี่พี่เสี่ยวเหยานะคะเสี่ยวเหยาเองนะคะ ได้มาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็งานช้างเราเอากำไรส้มตำมาเที่ยวนะคะ อันที่จริงก็ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวงานช้างเราหนีจากคนมากๆก่อนเดี๋ยวเรามาเที่ยวเขานะคะ ในช่วงของ ใกล้ปีใหม่กันนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำกว้างมากๆเลยค่ะ กว้างจริงๆเลยนะคะ ก็จะเป็นไม้ไผ่นะคะ ต่อท่อให้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำน่าจะเป็นน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบทุกอย่างไม้ไผ่หมดเลยนะคะ แต่ว่านอนบ้านไม้ไผ่คือจะหนาวมากตอนเนี้ย 17:15 น.อาเหยาหนาวมากเลยนะคะ ก็จะมีกระจกห้องแต่งตัวให้เรา ได้ชมหน้าตัวเองนิดนึงนะคะ มาดูในส่วนของห้องพักนะคะ <coughs> เพราะว่าแกยังสร้างไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวพี่เขาจะติดกระจก ต่อจากตรงนี้ด้วยค่ะ ติดกระจกเราก็จะเห็นมุมหน้าต่างติดกระจกแล้วติดประตูเนี่ยค่ะ ติดกระจกทางด้านตรงนี้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวประมาณ ครั้งต่อไปอะค่ะ หมดหน้าหนาวเขาจะเอาที่นอนที่เป็นแคมป์อะค่ะออก เพราะว่าเดี๋ยวจะทำเป็นเตียงนอนด้วยเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราสัมผัสแบบบรรยากาศไม้ไผ่นะคะ <coughs> เรามาพัก5คนค่ะ ก็พี่เขาเตรียมด้านในก็จะมีเต็นท์ แคมป์อีก2นะคะ อันนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ ก็เลยจะให้เห็นที่พักนะคะ แต่ว่านอนไม้ไผ่ มีโคมไฟด้านบน มีโคมไฟด้านบนด้วย แต่ว่ามองไม่เห็นไหม เป็นโคมไฟไหม เดี๋ยวเราค่อยดูตอนกลางคืนหรือว่าที่ไรยุง เราไม่แน่ใจว่าเราไม่เคยมา <coughs> พักที่พักที่เป็นแบบ ไม้ไผ่เนาะ เราไม่แน่ใจว่ากลางคืนจะหนาวมากไหม แต่ว่าหนาวมากจริงๆแหละ เราต้องเชื่อพี่เขาเพราะเขาบอกว่า 18 นาฬิกาจะหนาวมากๆเลยค่ะ แค่มาชมบรรยากาศริมลำธารรอบๆตรงนี้ค่ะ ก็สวยมากแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะพาเดินดูรอบๆที่พักของเรานะคะ มีแม่น้ำนะคะ ท่ามกลางป่าเขานะคะ ได้ยินเสียงลำน้ำธารนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหมอกเช้านี้กันนะคะว่าจะ หมอกลงแรงไหมคะ เมื่อเช้าที่เวียงสาหมอกลงแบบหนามากๆเลยค่ะเดี๋ยวมาถึงนะ หนามากแต่ว่าในตัวเมืองยังไม่ค่อยหนาเริ่มจางแล้ว แต่ว่าตรงเวียงสานะคะ ตอนที่นครชัยแอร์เป็นลงเนาะ หนาวมากเลยค่ะ ต้นลำน้ำตรงนี้ก็จะไปสุดทางโน้นเลยค่ะ แล้วทางนั้นก็จะเป็นหอพัก ของคนอื่นอีกบ้านไม้ไผ่เหมือนกันค่ะ ตรงนี้กำลังสร้างแต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ อันนี้ก็เห็นไหมคะ ก็จะมีไว้ให้เราห้อยขาชมธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จริงๆเราจะ มาชม หมอกกันนะคะ ก็เลยพามาดูธรรมชาติ ซึ่งด้านหลังที่พักอาเหยาก็มีที่พักนะ เราเห็นอยู่ แต่ว่าเราพามาดูขุนเขากันนะคะ ในยามเย็นๆเนาะ มาเที่ยวกับเสี่ยวเหยานะคะ วันนี้ก็เลยพามาดู เดี๋ยวเราสมาชิกเราไปซื้อเนื้อย่างมาปิ้งย่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเชียร์ฟุตบอลด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆตรงนี้เลยนะคะ สวย สวยจริงๆแหละ เราต้องยอมรับ เราก็จะเดินเล่น ตรงนู้นก็จะมีนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ แต่ว่าเขาพักอีกโซนหนึ่งของเราอยู่ใกล้เรานั่นแหละค่ะ ตรงนี้จะเป็นถนนที่ด้านหน้านะคะ เป็นถนนสำรอง เพราะว่าถนนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เขาทำถนน เขากำลังลาดซีเมนต์ ลาดปูน เทปูนนะคะ ก็เลยลงมาไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องใช้ถนนสำรองตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นู่นๆ หอพักทางด้านหลังอาเหยาเนาะ จะเป็นหอพักเหมือนกัน แต่ว่าที่พักแถวสปันนะคะ เต็มหมดเลยนะคะ สปันจะอยู่ทางด้านบน ขี่มาอีกไม่ถึง 1 กิโลอะค่ะ นั่นแหละ น้องไปซื้อเนื้อย่างทางนั้นนะคะ ที่เราไปชมน้ำตกนะคะ ก็เลยพามาดูบรรยากาศรอบๆแบบนี้ค่ะ บรรยากาศยามเย็นกันนะคะ ก็ถ้าชอบก็มาลองสัมผัสอากาศหนาวด้วยกันนะคะ แต่ว่าอาเหยาก็หนาว หนาวแค่ 17 องศา อาเหยาก็หนาวมากแล้วค่ะ แต่ถ้าเจอหมอกเดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้ว่าจะได้ไหม จะทนได้ไหมอะค่ะ เพราะว่าเราเองก็แพ้อากาศหนาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยากมา อยากค่ะ อยากมากับเพื่อนๆด้วยกันนะคะ แต่ว่าเราก็จะดูแลตัวเองด้วยการใช้เสื้อกันหนาวหนาๆ แล้วก็ผ้า เขาเรียกว่าอะไรคะ ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าอะไรนะ หนูลืมนะคะ เดี๋ยวยังไงก็พามาชมบรรยากาศวิวยามเย็นกันแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเชียร์ทีมฟุตบอลด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าที่พักก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำค้างจะลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในรอบต่อไปอีกนะ